สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชมข่าวในพระราชสำนักครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา4รอบ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร วันนี้เวลา 17:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลคุณพลอยไพลินคุณพุ่มและคุณสิริกิติยาเจนเซ่นไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา4รอบสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารและถวายพัดรองที่ระลึก พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา4รอบ แด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ25รูปจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลพระธรรมกวีวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารถวายจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศและถวายผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์แล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำพระมหาสังทรงเจิมพระสงฆ์เจริญมงคลคาถาถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2495 ทรงเป็นมกุฎราชกุมารที่เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งในและต่างประเทศนานับประการ โดยไม่ได้ทรงคำนึงถึงความยากลำบากด้วยทรงหวังตั้งพระราชหฤทัยที่จะทรงช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติบ้านเมืองเป็นสำคัญซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงพสกนิกรอย่างแท้จริง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงบาทพร้อมทั้งทรงถวายสังฆทานและทรงปล่อยปลาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ4 รอบ วันนี้เวลา 7:34 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลเสด็จลงยังด้านหน้าศาลาท่าเสด็จภายในบริเวณพระตำหนักนนทบุรีเพื่อทรงบาทและทรงถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์จำนวน 49 รูปเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ โดยในปีนี้ทรงเจริญพระชนมายุครบ 48 พรรษาโอกาสนี้ได้ทรงปล่อยนกและโคจำนวน1คู่ซึ่งเป็นการไถ่ชีวิตสัตว์ที่นับเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังทะเลสาบภายในบริเวณพระตำหนักนนทบุรีทรงปล่อยปลาซึ่งกรมประมงได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวน 9 สายพันธุ์อาทิปลาตะเพียนทองปลานิลแดงปลายี่สกรวมทั้งสิ้น 49,000 ตัวทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพร้อมกันนี้ทรงปล่อยปลาดุกปลาช่อนและปลาไหลจำนวน 49 ตัวอีกทั้งทรงปล่อยเต่า 49 ตัวด้วยโดยเต่าที่ทรงปล่อยนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่นำไปปล่อยยังท่าน้ำวัดบวรนิเวศวิหารต่อไป สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2542 วันนี้เวลา 13:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2542 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ซึ่งในปีนี้สภามหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาพัฒนาชุมชนดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีด้วย พร้อมกับมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 10 คนในการนี้ได้พระราชทานปริญญาบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญามหาบัณฑิตและระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตแก่ผู้แทนมหาบัณฑิตในฐานะผู้แทนมหาวิทยาลัยเพื่อนำไปประกอบพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรจากผ่านเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ต่อไป จากนั้นจึงได้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะต่างๆตามลำดับ ซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษารวม 4,591 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในภาคบ่าย เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนความตอนหนึ่งว่า บัณฑิตไม่ว่าจะทำสิ่งใดงานใดต้องตั้งใจกระทำให้จริงด้วยความรับผิดชอบและด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจ มุ่งถึงผลอันเป็นประโยชน์พึงประสงค์ของสิ่งนั้นเป็นสำคัญ รวมทั้งต้องพยายามร่วมมือร่วมแสดงความคิดเห็นกับผู้ร่วมงานด้วยดีเสมอ เพราะการทำงานใช้ความคิดและเหตุผลร่วมกัน จะช่วยให้เกิดความกระจ่างแจ้งในกระบวนการปฏิบัติงาน และก่อให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกัน ซึ่งจะทำให้งานที่ทำเดินไปอย่างราบรื่นและก้าวหน้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงร่วมงานฉลองวันชาติสาธารณรัฐเปรู วันนี้เวลา 12:05 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังโรงแรมเมอร์ชั่นคอร์ตทรงร่วมงานฉลองวันชาติสาธารณรัฐเปรู และทรงเปิดงานเทศกาลอาหารเปรู ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเปรูประจำประเทศไทย โดยนายคอเค คัสกันเยดาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเปรูประจำประเทศไทยจัดขึ้น เพื่อฉลองครบรอบ 179 ปี แห่งสาธารณรัฐเปรู โดยภายในงานได้จัดให้มีนิทรรศการภาพถ่ายถึงขนบธรรมเนียมประเพณี และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชาวสาธารณรัฐเปรู รวมถึงการออกร้านอาหารประจำชาติของสาธารณรัฐเปรู ซึ่งจะจัดให้มีไปจนถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศล สมทบทุนมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์ วันนี้เวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จลงณศาลาทรงงานวังเลอดิส ประทานพระวโรกาสให้นางนงเยาว์นฤมิตเรขการ ประธานคณะกรรมการมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นำคณะผู้บริหารบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนเฝ้าถวายเงิน โดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมเพื่อสนับสนุนกิจกรรมและโครงการต่างๆของมูลนิธิในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กวัยแรกเกิดถึง 5 ปีและครอบครัวในชุมชนแออัดด้วย ต่อมาเวลา 17:45 น.ประธานพระวโรกาสให้นางนงเยาว์นฤมิตเรขการประธานคณะกรรมการมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์นำแพทย์หญิงแอนมารีวานเดนบอสเซ่เที่ยงตรงที่ปรึกษาฝ่ายระดมทุนต่างประเทศของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมพร้อมด้วยครอบครัวเฝ้าถวายเงินสนับสนุนโครงการเพื่อเด็กด้อยโอกาสในชุมชนแออัดในความดูแลของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมให้ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องสมวัยทั้งทางด้านการศึกษาสุขภาพร่างกายและจิตใจเพื่อที่จะสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อสังคมและประเทศชาติต่อไป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาตย์ประธานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา 17 นาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาตย์เสด็จออกณพระตำหนักและท้องพระโรงวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประธานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าตามลำดับดังต่อไปนี้ นางต้องจิตหล่อวินิตนันท์ผู้อำนวยการศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศ Overseas Ed นำนักเรียนผู้ได้รับทุนโครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนณสหรัฐอเมริกาเฝ้ารับประทานทุนดังกล่าวรวมทั้งนักเรียนในโครงการและคณะกรรมการศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศ Overseas Ed คุณหญิงจรินการุญยวนิชนำคณะภริยานายทหารเรือและผู้แทนจากสมาคมภริยานายทหารเรือเฝ้าถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัย นางสาวลัคนาลีลยุทธโยธินประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทเซเลบอสประเทศไทยจำกัดและประธานจัดงานวันแบรนด์นักประดิษฐ์และจิตรกรน้อยครั้งที่ 4นำนายตุลวงศ์สุภสวัสดิ์รองประธานจัดงานและคณะกรรมการเฝ้าถวายเงินเพื่อสมทบทุนโครงการอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากและประธานโล่รางวัลชนะเลิศการประกวดความสามารถบนเวทีของเยาวชนระดับอนุบาลกับการประกวดการประดิษฐ์สื่อการสอนจากวัสดุเหลือใช้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นประธานในพิธีเจริญณวัคหายุสมธรรมเสริมพระราชชะตา วันนี้เวลา 13:40 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีเจริญณวัคหายุสมธรรมเสริมพระราชชะตาณพระอุโบสถวัดศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดขึ้นอันเป็นส่วนหนึ่งของงานบำเพ็ญกุศลเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพโดยทรงเจริญพระชนมายุครบ4รอบ ที่กำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับพิธีเจริญนวคหายุสมธรรมนั้นเป็นพิธีที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณทั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลและสืบชะตาเสริมอายุให้ยืนยาวโดยในการนี้พระสงฆ์จำนวน 2,549 รูปพร้อมด้วยเนคขมจารีและประชาชนโดยทั่วไปร่วมกันเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา9จบจากนั้นร่วมกันจุดเทียนชัยเสริมพระราชชะตาและถวายพระพร ประชาชนทั่วทุกหมู่เหล่าต่างพร้อมใจถวายพระพรแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ โดยในวันนี้บริเวณภายในพระบรมมหาราชวังเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่สำหรับให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพซึ่งในการนี้ได้มีคณะทูตานุทูตนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนโดยทั่วไปร่วมลงนามถวายพระพรเป็นจำนวนมากทั้งนี้ด้วยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสมอมา เราพักกันสัก